ขอนอบน้อมพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้นผู้ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง นอบน้อมพระธรรมพระสงฆ์บิดามารดาครูบาอาจารย์สืบๆกันมาณ เหตุการณ์ การใช้ชีวิตณวันนี้ ผู้พูดเองก็ได้มีโอกาสเคลื่อนไหว ไปสู่หมู่คณะ กัลยาณมิตรกันก็ทำให้ น้อมถึงเรื่องตำนานประวัติศาสตร์ของเก่า อันมีคุณค่านั้นมีอะไรบ้าง เท่าที่ประสบการณ์ผู้พูดเองได้พบได้เห็นก็มี ถ้วย ชาม อุปกรณ์ของใช้ สังคโลกที่บรรพบุรุษเราได้เคยใช้เคยเก็บรักษากันไว้ เป็นประวัติศาสตร์เป็นที่นิยม นั่นคือวัตถุ ซึ่งเราได้เห็นกันนะครับใส่ ไว้ใน ครัวเรือนนะครับ เวลามีเทศกาลก็จะนำมาใช้ เห็นลวดลายก็สวยงามนะครับ สวยงามดีซึ่งสิ่งเหล่านี้ ก็ทำให้ผู้พูดนึกถึงประเพณีและศิลปะ ของการใช้ชีวิตโบราณด้วย แต่เนื่องจากเราต้องน้อม คำว่าของเก่าโบราณนั้นในปัจจุบันก็มี ผู้ที่เก็บรักษาแล้วก็เก็บเห็นประโยชน์อันงดงาม นะก็จะมีนะหมู่คณะรู้จักกันเนี่ยแหละครับ ท่านก็เก็บนะเครื่องไม้เครื่องเรือน นะเครื่องลายคามต่างๆนะครับ ก็เก็บอนุสรณ์เป็น จารึกเอาไว้สู่ลูกสู่หลาน ให้ได้ดูว่าความดีงามของคนรุ่นเก่าๆก็หมายถึงจิตใจหมายถึงอารมณ์หมายถึงเจตนาด้วย ลงเส้นลวดลายไปในภาชนะที่จะนำ มาใส่อาหารนะครับ สิ่งเหล่านี้ก็ประดิษฐ์ ด้วยกำลังใจนะครับ และไม่ใช่เรื่องเดียวนะฮะแม้กระทั่งอาคารบ้านพักอาศัย หรือจะเป็นเรือหรือจะเป็น สิ่งที่เป็นรถยนต์พาหนะต่างๆก็จะมีการประดิษฐ์แกะลวดลาย นะครับตาม ภายนอกนะพาหนะต่างๆกันนะครับ มีคิ้วมีลวดลายนั่นเองนะครับสมัยอดีต เราจะเห็นว่าเป็นที่ประทับ ใจกัน เราก็ได้ดูบางที่เขาเก็บรถลาโบราณเอาไว้ ชื่นชมนะครับแล้วก็ไม่สามารถที่จะไป สู่การผลิตนะใหม่ๆได้ตาม ที่โบราณทำเนี่ยนะครับ ก็จะมีเฉพาะคนนั้นๆที่ ใฝ่ฟ้ารักอนุรักษ์นะครับ ทีนี้ <coughs> มาเปรียบเทียบกัน ของโบราณทำไมถึงมีศิลปะชีวิต ก็ได้เหตุพวกเราได้เห็นใกล้ๆตัวเราที่สุดก็คือวัฒนธรรมไทย นะครับประเพณีพุทธบริษัทสีเนี่ยอ่อนน้อมถ่อมตนสัมมาคารวะ นะครับ เด็กจะเคารพผู้ใหญ่เนี่ยงดงามมากอ่อนน้อม ทางกายทางวาจาทางใจนะครับ นะคุณพ่อคุณแม่ครูบาอาจารย์เนี่ยเราสังเกตดู ท่านจะให้เกียรติเทิดทูนนะฮะ เพราะสิ่งเหล่านี้เองเนี่ยวัฒนธรรมประเพณี เก่าๆเหล่านี้ ทำให้เราได้เห็นว่า จิตใจนะฮะ คนยุคเก่าๆกับคนยุคใหม่ๆเนี่ย ความมั่นคงความ เขาเรียกใช้ชีวิตแบบ ประเพณีละมุนละไม อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ไม่เหมือนกันนะครับ คำพูดก็ศักดิ์สิทธิ์กว่านะครับ คือพูดแล้วทำตามที่พูดเนี่ยนะครับ เพราะนั้นก่อนจะพูดก็คิดก่อนใช่ไหม มีผลดีระยะสั้นระยะยาวเขาก็ต้องพูด แบบไต่ตองนะครับแล้วก็ ต้องมีผู้หลักผู้ใหญ่คอยชี้นำประกอบการ เขาเรียกเน้นการดำเนินหรือการใช้ วิถีชีวิต จะเดินทางก็ดีจะค้าขายก็ดี จะใช้ชีวิตพบปะคู่คนก็ดีเนี่ยนะครับ จึงให้หลักเกณฑ์เสมอว่า ออกจากบ้านนั้นก็จำเป็นต้องระลึกถึง พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์บิดามารดาครูบาอาจารย์ การที่เขาตักเตือนชี้นำให้พุทธบริษัทลูกหลานนั้น มีการระลึกถึงพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสังฆคุณเนี่ย ก็ให้หมายถึงคุณงามความดี นะครับที่ท่านสอนให้ พวกเรานั้นรักสามัคคีกันแล้วก็ให้อภัยกัน นะครับคำว่ารักสามัคคีเนี่ยก็คือการสร้างหนทางของความรัก การเอื้อเฟื้อแบ่งปันอย่างนี้เขาเรียกว่าการสร้างหนทางนะครับ การพูดดีนี่นะทำดีๆให้กัน แล้วก็จริงใจนี่นะจะเห็นว่ามีสัจจะมากๆใช่ไหมสมัยโบราณ เราได้เห็นกันทั่วหน้าเหมือนกันนะฮะ เพราะนั้นเขาจะสืบทอด กันด้วย ไตร่ตรองแล้วก็พิจารณาว่าการที่เราจะใช้ชีวิตในยุคโบราณนั้น ก็ไม่มีอะไรซับซ้อน จะเห็นว่าเป็นศิลปะคล้ายคลึงกันนะครับ แล้วจะกว้างขวางมาก แล้วก็จริงใจนะครับเราก็ได้เห็นประเพณีมากมาย นะครับการใช้ชีวิต เห็นว่าเด็กๆรุ่นเก่าเนี่ยก็ต้อง เขาเรียกเคารพผู้ใหญ่มาก จะไปจะมาต้องลาต้องไหว้นะครับ นะจะไป จะมาเนี่ยต้องมีลามีไหว้ แต่สมัยใหม่ถ้าที่เราดูบางทีก็เหินห่างทำให้ขาดความสวยงาม ขาดความ มีเสน่ห์ไปนะครับ จะพูดก็ไม่ต้องคิดนะฮะ เราก็ดูนะประเทศหนึ่งประเทศใดก็ตามที่วัฒนธรรม ไม่เคารพกันเนี่ยก็จะเห็นการใช้คำพูด ลืออัวนี่ใช่ไหม ลืออัวคุณไม่เขาเรียกมีมึงมีกูแค่นั้นแหละมันไม่ได้มีอะไรศิลปะที่ อ่อนน้อมมากกว่านี้ก็เห็นว่าตรงไปตรงมาก็จริงแต่ทำให้ ไม่มีความ ปลอดภัยเพราะว่าไม่ได้มีการ ไถ่ถามว่าลุงป้าน้าอา หรือ ท่านทั้งหลายไม่มีคำที่ ออกมาจากใจเพราะนั้น เราจะเห็นว่าการที่เราใช้ชีวิตยุคโบราณ ถ้าเราได้ดูโบราณนะครับเราจะเห็นเลยนะครับ ใช่ไหม การที่มีน้ำใจเนี่ยเราจะไปตลาดจะไป ที่หนึ่งที่ใดถ้าหากว่าเรานั่งอยู่ตามท่ารถท่าเรือ หรือข้างทางเนี่ยจะมีคู่คน ผ่านไปผ่านมาก็ถามไถ่ทักทายกันนั่นคือ เป็นศิลปะความใกล้ชิดอบอุ่นนะครับ ยุคสมัยใหม่เนี่ยกลัวไปหมดเลย นั่นคือศิลปะหายไปนะครับไม่ค่อย มีความรู้สึกว่าปลอดภัยนะครับ ในสมัยใหม่เนี่ยไม่ค่อยดูรู้สึกไม่ค่อยปลอดภัยเหมือนสมัยอดีตนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ผู้พูดเอง ก็อยากจะฝากฝังลูกหลานไว้ นะครับอย่างไรก็ตามก็ต้องสร้าง แนวทางที่ดีเป็นศิลปะชีวิตเป็นต้นแบบ สู่ยุคเก่าซึ่งเป็นที่นิยมของทั่วโลก นะปรารถนาจะได้เป็นได้มีแบบประเพณีอย่างนั้น แต่ประเพณีอย่างนั้น ก็ไม่ได้เกิดขึ้นง่ายถ้าเราไม่ได้มี การสั่งสมหรือการได้ยินได้ฟังมาก่อน หรือการกระทำ เป็นเยี่ยงอย่างเนี่ยที่งดงามก็จะไม่มีนะครับ เพราะนั้นเราได้ดูนะฮะครูบาอาจารย์โบราณเนี่ย อย่างพระคุณเจ้าที่อยู่ในวัดเป็นผู้ปกครองวัดสมัยอดีตนะครับ กว่าจะตายเต้าขึ้นเป็นเจ้าวาดเนี่ยก็ต้องมีคุณงามความดี นะครับที่จะต้องให้ ลูกวัดนั้นมีความรู้สึก อยากจะมาเป็น ลูกวัดด้วยนะครับ สมัยอดีตนะฮะเป็นอย่างนั้นแล้วก็การที่ เราได้เห็นโบราณเนี่ยท่านจะต้องมีความมุ่งมั่น ในการที่จะต้องสร้างบุญสร้างกุศลสร้างคุณงามความดี นะแล้วก็มีศิลปะในการที่จะใช้ ทางกายทางวาจานะครับ แล้วก็รู้จิตรู้ใจของตัวเองที่จะต้องกระทำการกุศล อย่างหนึ่งอย่างใดนะฮะ น่าจะเห็นว่าเราง่ายๆเนี่ยการที่ขึ้นบ้านเรือนคนเนี่ยก็ต้องขออนุญาต และจะต้องมีอ่างล้างเท้าขึ้นไปก่อนใช่ไหมนั่นการเคารพ ใช่ไหมอ่อนน้อมเป็นศิลปะซึ่งเราค่อยๆดูนะครับ เราก็จะรู้สึกว่าอ๋อนี่เป็นศิลปะชีวิตนะครับ ถ้าเราจะเดินทางเนี่ยออกนอกบ้านนอกเรือนเราก็จะกำหนดเส้นทางการเคลื่อนไหว ไปสู่บ้านคนโน้นคนนี้คนนั้นจะผ่านจุดไหน จะมีน้ำรับประทานข้างทางกี่หลังกี่ที่ นี่คือเขาจะมี เป็นที่รู้กันเขาเรียกว่าทางหลวงสมัยก่อน ก็จะเดินเป็นแนวทางนั้นไป พอใครผ่านหน้าบ้านก็จะแวะทักทาย เราจะเห็นว่าโบราณเขาจึงมี คำพูดนะฮะ ตาเนี่ยสามบ้านค่ำยายเนี่ยสามบ้านค่ำก็หมายถึง คู่คนเนี่ยเวลาพบปะเจอกันก็จะแลกเปลี่ยน นะครับเสวนากันทักทายกันเพื่อจะเกิดความ คุ้นเคย แล้วก็เรียนรู้ การใช้ชีวิตด้วยกันใช่ไหม เป็นที่กว้างขวางสมัยก่อนนะครับ สมัยใหม่เนี่ยโลกเจริญก็จริงนะแต่ไม่กว้างขวางเหมือนสมัยอดีต นะครับสมัยก่อนเนี่ยการที่เราจะพบจะเจอกันก็ยากเย็นเหลือเกิน นะครับแต่คู่คนจะรู้จักมักคุ้นกันกว้างไกลนะครับ อยู่จังหวัดหนึ่งก็ไปรู้จักจังหวัดหนึ่งจังหวัดหนึ่งไปเรื่อย ซึ่งใช้ยานพาหนะก็ไม่มีอะไรเป็นสัตว์เลี้ยงนะครับ นั่นแหละครับจะให้เห็นกันว่าศิลปะคุณงามความดี ความซื่อสัตย์ความสุจริตความ อ่อนน้อมถ่อมตนสัมมาคารวะเนี่ยนะครับ ไปบ้านท่านอย่านิ่งดูดายปั้นวัวปั้นควายให้ลูกท่านเล่น เหล่านี้นะครับที่ทำให้การที่เราจะไป เมืองหนึ่งเมืองใด เราไปและสะดุดติดขัดแล้วเนี่ยคนไทยสมัยโบราณ เขาก็ให้ความไว้วางใจให้พักพิงเลี้ยงดูอาหารการบริโภค นั่นคือ ตำนานอันดีงามนะครับ การอ่อนน้อมการให้เกียรติเจ้าของบ้านให้เกียรติ นายจ้างให้เกียรติผู้หลักผู้ใหญ่ เหล่านี้เขาเรียกว่าสร้างบุญสร้างกุศลโดยที่ ลูกหลานได้สืบทอดกันมานะครับ คุณงามความดีเหล่านี้ก็นำให้เกิดความรักความสามัคคี ใช่ไหมฮะ อะไรก็ตามเนี่ยสัตว์โลกถ้ามีความสามัคคีเนี่ย เราจะป้องกันภัยได้ดีนะครับ ถ้าเรามีความแตกแยกเนี่ยนะ อาจจะมีปัจจัยสี่มากๆแต่เราแตกแยกกันเนี่ย กำลังก็สูญเสีย เนื่องจากว่า เราไม่สามารถจะป้องกันได้เพราะเราแตกแยกกัน นะครับ ถึงแม้ว่าจะมี ความพร้อมมากมายแต่ขาดความ เขาเรียกเพียบพร้อมไปด้วยกำลังใจสักอย่างเดียวก็ทำให้ ไม่บรรลุภารกิจต่างๆของความสำเร็จได้นะครับ นั้นฝากลูกฝากหลานไว้ในเรื่อง สิ่งที่เราจะต้องเขาเรียกว่า ดูแลกันนะครับ สิ่งเหล่านี้เองเนี่ยสำคัญมากๆนะสิ่งเหล่านี้ถ้าเราปล่อยปละละเลยเนี่ย มันก็เสียหายหมดนะครับ นั้นพวกเราเล่าสู่กันฟังว่า อะไรก็ตามถ้าหากว่าเรามีโอกาสนะ พิจารณาเรื่องของเก่าอันมีค่านั้น อะไรบ้างนะครับวัตถุก็มี จิตใจก็มีเพราะนั้น จะเห็นว่าในที่เราได้มีโอกาสได้ยินได้ฟังได้เรียนรู้กัน ในพระธรรมคำสอนนะก็ดีว่าการที่เราจะให้ผู้อื่นนั้น รักเรานั้นเราต้องรักผู้อื่นก่อนอันนี้คือ สิ่งที่เป็น ศิลปะชีวิตนะฮะโบราณของคนไทยนะครับ และการที่เรา มีการควบคุม ทางกายทางวาจาทางใจ อันนี้ก็เป็นเรื่องของการประพฤติปฏิบัติในพระธรรมคำสอนนะครับ แต่ถึงแม้ว่าเราจะใช้ชีวิตในกระแสโลก ใช้ชีวิตของเรือนก็ตามเนี่ย จะเห็นว่าสิ่งที่เรา มีการละการเว้นมันก็มีนะมีการสั่งสอนมีการตักเตือน นะครับ และคำพูดเนี่ยสำคัญมาก ทำให้เกิดความแตกแยกกันหรือไม่ ถ้าแตกแยกกันเนี่ยนะมันก็ทำให้เราสร้างบาปสร้างกรรมนั่นเอง เพราะนั้นผู้พูดได้พูดจากันวันนี้ เหมือนกันว่าผู้พูดเองอะไรที่เป็นเรื่องของความ ทะลุทะลวงไปสู่ความเห็นผิดหรือก็แตกแยกซึ่งกันและกันแล้ว เราจะไม่ค่อยส่งเสริมหรือไม่ส่งเสริมเลยดีกว่านะครับ เราจะพูดคำว่า อย่างไรดีเนาะคุณพ่อคุณแม่นั้นมีคุณ มีพระคุณกับเราอย่างไรนะฮะสำคัญมาก ก็จึงพูดจากันว่าของโบราณที่มีคุณค่า อันประเสริฐนั้น ผู้ที่ให้เลือดเนื้อเรามาก็คือคุณพ่อคุณแม่นะครับ สำคัญมากคือตรงๆก็คือคุณพ่อคุณแม่เลย นะครับท่านก็ให้เลือดเนื้อเรามาถึงวันนี้ เราก็รู้สึกว่าแต่ละวันเดือนปีที่เรามีชีวิตนั้น ก็ได้ ท่านสละเลือดเนื้อของท่านนะครับจนกระทั่ง เรามีชีวิตเนี่ยแล้วก็พัฒนาให้เกิดประโยชน์ ทั้งภายนอกแล้วก็ภายในนะฮะ สืบลูกสืบหลานไป นั้นชีวิตคนจะทำภารกิจต่างๆให้เกิดความเจริญและสำเร็จ ถึงแม้ว่ามันจะมีสิ่งกีดขวางมากมาย ก็ตามเนี่ยเราก็ใช้ศิลปะของการที่ ใช้ศีลสมาธิปัญญามาประคับประคอง ควบคู่กันไปนะครับจะทำให้เรา ไม่มีมลทินด้วยถ้าว่าเราเจริญด้วยศีลนะครับ เมื่อเรามีเจริญด้วยศีลเนี่ยเขาเรียกศิลปะโบราณเลยศีลต้องนำหน้านะครับ แล้วก็มีการควบคุมพฤติกรรมตัวเอง นะครับ ไปเจอความว้าเหวเดียวดายเนี่ยก็ต้องควบคุมตัวเองนะครับ นะเราจะไม่ เดียวดายห่อเหี่ยวก็ทำให้จิตใจหลุดไม่ควบคุมไม่อยู่ก็มีมากมายเหมือนกัน นะเล่าสู่กันฟัง เพราะฉะนั้นผู้พูดเองเนี่ยจากที่เราได้น้อมดูการค้นคว้า โลกยุคใหม่นั้น ไม่ค่อยค้นคว้าเท่าไหร่เท่าที่เราได้ยินได้เห็น เพราะว่ามองดูแล้วนะครับเป็นเรื่องที่ โลกที่มีการแข่งขันช่วงชิงกันจนกระทั่ง เบียดเบียนทำร้ายกันด้วย ศิลปะเหมือนกันแต่เป็นศิลปะที่ขาดคุณธรรมเหมือนกันนะเท่าที่เราได้สังเกต ใช่ไหม มีระบบการวางแผนทำลายล้างกันเนี่ยไหมมันไม่ศิลปะอันดี เพราะฉะนั้นศิลปะอันดีเนี่ยก็ต้องวางแผนระบบความรักความสามัคคี แล้วก็แนะแนวทำอย่างไรจะให้ชีวิตนั้นมีความปลอดภัย แล้วก็ยุติธรรมซึ่งกันและกันนะเพราะฉะนั้นผู้พูดเองเนี่ย รู้สึกในใจนะครับว่าโลกยิ่งมีความเปลี่ยนแปลงเนี่ยมากๆขึ้นเรื่อยๆทุกวี่ทุกวันเนี่ยนะ ก็จะเห็นควบคู่กันเนี่ย การจับจ้วงการเบียดเบียนก็มากมายเหลือเกิน ใช่ไหมเราจะเดินก็ดีจะนั่งรถก็ดีเนี่ยเราจะเห็นว่า ความรู้สึกไม่ปลอดภัยนะครับเรื่อง สิ่งแวดล้อม ใช่ไหมผู้คนก็ ใจเร็วก็คือไม่ได้ยับยั้งก็มากมายนะครับ บางท่านเนี่ยจะเห็นว่า ต่างคนต่างเดินถนนด้วยกันก็ เกิดความหงุดหงิดขึ้นมาง่ายๆถือว่า เดินไม่เร็วเหมือนกันไม่สม่ำเสมอกันก็แค่นั้นเองก็มี ทำให้ทะเลาะเบาะแว้งกัน นะครับก็มีคำพูดอีก โบราณก็จะมีคำพูดมาให้เหมือนกันครับเขาใช้คำว่า ผู้ดีเดินตรอกนะฮะขี้คอกเดินถนน แต่มีเรื่องปริศนาเหล่านี้ก็ทำให้เราต้องมานั่งคิดเหมือนกันว่าเอ๊ะทำไมต้องตั้งปริศนามาให้แบบนี้ และทำไมต้องผู้ดีต้องเดินตรอกด้วยนะครับ เดินถนนไม่ได้หรือ ก็ถ้าจะแปลความรู้สึกส่วนตัวเนี่ยก็หมายถึงว่า เมื่อโรคเจริญนะครับผู้ดีไม่สามารถจะเดินถนน ก็เนื่องจากคาดว่าเป็นเหตุ ของความปลอดภัยนั้นไม่ค่อยมี ใช่ไหมจึงได้เดินตามตอกในการออกถนน เพราะจะมีการ ช่วงชิงต่างๆขึ้นโดยที่เราคาดไม่ถึงได้ ใช่ไหมเราก็เห็นนะต่างเมืองต่างแดนเนี่ยเมืองเจริญรุ่งเรืองวัตถุ แต่บางทีเราก็จะเห็นภาพออกมาซึ่งเราไม่อยากให้เป็น แต่เราก็ได้เห็นกันนะครับว่ามีการทำร้ายกันด้วยสงคราม แล้วก็มีการวางแผนกันเป็นมือที่สองที่สามกันเพื่อ ให้เกิดการใช้ชีวิต ในรูปแบบของผู้ที่มีบทบาทมี การควบคุมนะครับโดยใช้ อาวุธทำลายล้างกันและกันเพราะนั้น ผู้พูดเองก็ได้มีโอกาสนะครับ มันระลึกนึกถึงคนโบราณเขาจะใช้คุณงามความดี ความรักความสามัคคีเป็นเขาเรียกทูต สื่อแห่งความ เขาเรียกปลอดภัยนะครับ เพราะฉะนั้นก็ฝากฝังพวกเราอย่างยิ่งนะครับที่ ใช้ชีวิตกันเนี่ยในบั้นปลายชีวิต ก็ขอให้เราทั้งหลายเนี่ยมี การเรียนรู้เรื่องศิลปะโบราณ อันมีคุณค่านะครับ ถ้าหากว่าเราปล่อยให้สูญเสียไปคุณค่าต่างๆที่เราได้เคยเห็น เคยได้ยินเนี่ย เราก็จะจืดจางไปเรื่อยๆ นะเมื่อจืดจางไปเรื่อยเนี่ย เราจะเห็นความไม่อ่อนน้อมนะเข้ามาให้เราได้เห็นกันมากมาย นะครับแต่เนื่องจากผู้พูดเองเนี่ยเป็นผู้ที่ฝึกฝนมานาน ก็จะสวัสดีไปเรื่อยจะเด็กผู้ใหญ่หญิงชายไม่ได้เก็บสาระสำคัญ และก็ไม่ใช่หมายถึงว่าการที่พบปะผู้คนอย่างนี้ เราจะหวังผลประโยชน์ทางด้านธุรกิจการค้าการเมืองไม่มีนะครับ เราจะใช้เหตุใช้ผลของการใช้ชีวิตด้วยการอ่อนน้อมสัมมาคารวะ และมีระเบียบวินัยตามเดิมนะครับ ยิ่งเรายิ่งสูงวัยยิ่งมีความเจริญมากเราก็จะต้อง ยับยั้งให้มากเรื่องการใช้จ่ายฟุ่มเฟือย สุรุ่ยสุร่ายนะครับทำให้ไม่เหมือนคนปกติทั่วไปนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าว่าเรามีความรู้สึกไม่ เรียกมีมนทิฏฐิเนี่ยเราก็จะปรับวิถีของเรา อย่างมีระเบียบวินัยทันการทันเวลานะครับ นั้นลูกหลานทั้งหลายเนี่ยจะต้องมาฝึกฝนการเรียนรู้ซึ่งกันและกัน ว่าทำไมหนอชีวิตยุคใหม่ไร้ความสุขนะครับ แต่บางท่านก็ปฏิฆะหรือปฏิเสธเหมือนกัน ว่าทำไมไม่มีความสุขการได้เสพของดี การได้มีปัจจัยสี่เพียบพร้อมจะดื่มจะกินจะใช้ชีวิตอย่างไร ก็มีการตอบสนอง อย่างนี้ไม่เรียกความสุขเรียกว่าความทุกข์ จากการที่ใช้ชีวิตไม่เป็นนะครับ เห็นไหมใช้ชีวิตเป็นเนี่ยเราสังเกตดูพระคุณเจ้าที่ท่านเข้มงวดของการประพฤติปฏิบัติ นะหลายท่านทีเดียวที่เราได้มีโอกาสได้เห็นปฏิปทากันนะครับ เพราะฉะนั้นพวกเราเนี่ยต้องไม่ประมาทนะครับในการที่ จะใช้ชีวิตนะให้เกิดความสุขกันทั้ง ชีวิตนั้นก็จะต้องครอบครองยึดมั่น ศิลปะชีวิตก็คือเรื่อง การอ่อนน้อมการมีศีลธรรมนำหน้านะครับกตัญญูควบคู่กันเพราะฉะนั้น สิ่งเหล่านี้ครับชีวิตจริงนะครับแต่ถ้าหากว่าเรานั้น อยู่ในช่วงสามัคคีกันดีแล้วเราก็จะมีการ พัฒนาการเรื่องที่อยู่อาศัยที่ดี อาหารที่ดีไร้ มลภาวะหรือเป็นพิษต่างๆเห็นไหม มีที่พักที่ดีมีอาหารที่ดีและก็มีเครื่องนุ่งห่มที่สะอาดสะอ้านนะครับไม่ได้สุรุ่ยสุร่ายนะครับ นั้นจะเป็น ปัจจัย4ปัจจัย5ก็ตามเนี่ยเราก็จะมีการ น้อมเสมอว่าผู้หลักผู้ใหญ่ปู่ย่าตายายเนี่ย ท่าน มีบุญและวาสนามาก ใช่ไหมที่ได้มีโอกาส เขาเรียกใช้ชีวิต แนวทางแห่งความสุขความเจริญ และก็สามารถใช้ชีวิตอย่างปลอดภัยนะครับสู่บั้นปลายชีวิตได้ นั้นพวกเรานะเล่าสู่กันฟังนะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อเหตุการณ์ต่างๆที่เราได้มีโอกาสทบทวน ของเก่านั้นเป็นวัตถุก็คือ ปัจจัยสี่ที่เราได้เห็นได้ดูกันนะครับ ส่วนปัจจัย ส่วนที่สองเนี่ยก็หมายถึง เราต้องสร้างใจของเรานะครับ ให้สัมมาคารวะภายในนะครับอ่อนน้อมถ่อมตน รับความเป็นจริงและค่อยๆพัฒนาการไปตามเหตุตาม กาลเวลาเท่านั้นเองใช่ไหมครับ นั้นก็พอสมควร แก่เวลานะครับ ผู้พูดเองก็ขอใช้อำนาจแห่ง พระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ นะครับ คุณของคุณงามความดี จากบิดามารดาครูบาอาจารย์ และคุณของคุณงามความดีทั้งหมดทั้งปวง มอบหมายให้พวกเราพุทธบริษัทสี่นั้น จงเจริญด้วยทานศีลสมาธิปัญญากันทั่วหน้า จากผู้พูดประสิทธิ์สุภศรีสวัสดีครับ